สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหา Toyota Camry อยู่นะคะ ตัว Extimo ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ด้วยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาสีขาวอยู่จะพลาดคันนี้ไม่ได้แล้วนะ และเอิญก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิว Camry ที่บอกเลยว่าห่างหายไปนานมาก เพราะว่าตัวรถหายากมากๆเลยนะคะ พามาชมรอบคันของคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม สองเส้นแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ตรงกลางเลยนะ ป้ายทะเบียน สี่กไก่พอพาน สามเก้าเก้าแปด ลูกค้าได้ป้ายนี้เลขนี้เลยด้วยนะคะ บอกเลยว่าเลขป้ายทะเบียนนี้สวยมากๆนะคะสำหรับราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะ ตัวรถต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยนะ เข้ามาปุ๊บก็ถ่ายให้ลูกค้าดูปั๊บเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวรถนะคะคันนี้เดิมทั้งคันเลยด้วย พามาชมนะคะ ตัวแม็กก็เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ดอกยางก็ยังหนาๆแน่นๆแบบนี้อยู่นะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องของ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ฟิล์มเซรามิกติดตั้งมาด้วยเลย กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับที่จับนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้ด้วย ฝั่งของประตูรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นที่อิงไหล่เป็นหนัง แล้วก็คอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ พร้อมกับออยออโต้ด้วย เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นตัวน็อตเดิมๆเลยนะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ บอกเลยว่าสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ เลขเทรดก็เช็คได้เลยนะคะ ว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ตัวนี้ก็ไม่เคยแกะด้วยนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมนะ บอกเลยว่าโครงสร้างเขาเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมๆเลย ลูกค้ามาดูตัวรถจริงกันก่อนได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าลูกค้าถูกใจคันนี้นะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่คันเดียวในบริษัทด้วยที่เป็นตัว Camry Extimo สีขาวแบบนี้เลย Toyota กระจกเดิมๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะ ทุกอย่างนะคะ บอดี้เดิมๆหมดเลย มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีม่านหลังมาให้ลูกค้าด้วยเลยอ่าทุกอย่างเดิมๆตัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลยนะคะ ที่เขี่ยบุหรี่ ออโต้ ที่จับนะคะจะมีไฟอยู่ในรูในร่องแบบนี้เลยนะ การออกแบบดีไซน์นะคะ ค่อนข้างที่จะเดิมๆแล้วก็ครบเครื่องเลยนะคะโฉมนี้ก็เป็นโฉมเดิมๆที่หลายๆท่านนะคะต้องการมากๆเลย มาพร้อมกับตัว ยางและแม็กเส้นที่สองนะคะ ตัวแม็กก็เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย ตัวแม็กไม่มีชำรุดไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวด้วยนะ บอกเลยนะว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคันนี้ ยังไม่ได้ล้างด้วยนะ เข้ามาแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดบอกเลยว่าถ้าแมววิ่งรอบคันก็ร้องวีดวัดวีดวัดเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวไฟที่ลูกค้าได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็น Camry แบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัว กล้องถอยด้วย ติดตั้งมาเดิมๆเลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน ป้ายทะเบียนคือดีมากเลยอ่ะสี่กพสามเก้าเก้าแปดบอกเลยว่าเลขสวย ถ้าไม่ถ้าลูกค้าไม่ซื้อรถต้องซื้อป้ายแล้วแหละ มาพร้อมกับตัว ดี โฟร์ เอส ด้วยเป็นตัว Extimo นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะ มีสปอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลองเปิดโครงสร้างด้านหลังให้ลูกค้าชมกัน รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้าขาเอิญขออนุญาตแจ้งก่อนยังไม่ได้ล้าง แล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เข้ามาเดิมๆเลยนะ โครงสร้างก็เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน นี่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถ้ากดไปแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ เข้ามาเดิมๆเลยนะ ให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย เม็ดทุกอย่างก็อยู่ครบคำว่าเม็ดก็คือ น็อตนั่นเอง โครงสร้างถัดมานะคะ ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีบุบเบี้ยวบิดเบือน และแถมด้านหลังก็สะอาดใหม่วับมาก มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ จากเจ้าของคนเดียวด้วย มาแล้วในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของตัวแม็กด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวยาง แล้วก็มาพร้อมกับ เครื่องมือทุกอย่างแม่แรง บอดี้ทุกอย่างด้านในเดิมๆเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้าง รอบคันคันนี้บอกเลยว่าถูกใจแล้วก็ประทับใจลูกค้าอย่างแน่นอน มาดูโครงสร้างถัดมาเลยนะคะ ก็จะดูในส่วนของตัว น็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลย บอดี้ข้างๆทุกอย่างนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ฟังก์ชันนะคะของคนขับครบเครื่องมากๆ บอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถที่น่าใช้งาน เป็นรถระดับผู้บริหารที่ใฝ่ฝันหลายๆคนนะคะ และแถมคันนี้ก็ไม่ได้แพงมากด้วย ทุกมุมนะคะบอกเลยว่าเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะพามาชมนะคะเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในของคันนี้กันเลยพามาชมในส่วนของภายในคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเลยนะตัวเบาะก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยนะแล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ได้จอนะคะมีกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าขาสิ่งที่สำคัญเป็นแอร์ออโต้ด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยก้านนะคะเป็นแบบขั้นบันได คันนี้นะคะได้กุญแจไปเลยสองดอกมีกุญแจสำรองให้นะแล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะถ้าเป็น iOS ก็ต้องดูบางรุ่นที่รับรองนะ คอนโซลตรงกลางก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นรถระดับผู้บริหารที่น่าใช้งานมีที่วางแก้วให้สองฝั่งนะคะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าดีมาก สะดวกสบายบอดี้ก็กว้างด้วยนะคะแล้วก็ทุกอย่างภายในคันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ต้องเก็บสีเลยนะทุกอย่างเดิมหมดเลย ไฟส่องแผนที่ให้ด้านบน มีกระจกบานเลื่อนเป็นออโต้ด้วยไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งเช่นเดียวกัน ลองดูที่เก็บของภายในเก๊ะก็จะมีคู่มือการใช้งานอยู่นะคะ มีพรมปูมาให้นะคะภายในบอดี้คันนี้นะเข้ามาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะ บอดี้ด้านหลังของคันนี้นะคะได้แอร์ตรงคอนโซลด้านหลังนะคะมีแอร์หลังให้แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งมาพร้อมกับตัวเบาะด้านหลังก็จะเป็นสีดำตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลย มาพร้อมที่วางแก้วนะคะสองฝั่งสามารถเปิดเชื่อมไปด้านหลังได้ด้วยถือว่าดีมากๆสะดวกสบายมากๆในการใช้งานและก็ขับขี่ด้วยขับออกต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็เป็นรถที่ น่าใช้งานมากๆเลย พาไปชมนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยค่ะลูกค้ามาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะเป็น Toyota เครื่อง สองพัน แบบนี้เลยนะโครงสร้างด้านในนะคะก็เดิมๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่ ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ไม่มีด้วยนะลูกค้าขาคันนี้นะตัวโช้คก็เดิมๆเลยนะคะโช้คเดิมแท้จากโรงงานฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัวน็อตนะคะตัวน็อตอาจจะมีรอยไขนะแต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่ามันมีแค่รอยด้านบนแต่ถ้าด้านในอ่ะเดิมๆเลยนะคะลูกค้า มาพร้อมกับเม็ดอาร์คที่เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อการันตีให้ลูกค้าเห็นกันเลยว่าทุกอย่างภายในที่เราได้เข้ามานะคะก่อนที่ตัวรถจะมาปรับสภาพนะคะเป็นรถที่ใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ตัวแบตก็พร้อมใช้งานด้วย แบบนี้เลยเป็นรถที่อยากนำเสนอลูกค้ามากๆนะคะเดี๋ยวจะลองปิดให้ดูโดยใช้มือเดียว อ่า นี่เราใช้มือเดียวเราก็สามารถที่จะปิดรถลงไปได้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลย ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญเล่นไลน์เดียวแล้วก็เบอร์เดียวนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย เข้ามาชมตัวรถกันก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ